Hi Hi ทุกคน วันนี้เรามีร้านราเมงเล็กๆ ที่อร่อยและเข้าถึงง่ายมากๆมาแนะนำที่นี่เลย Mendo Ramen เป็นร้านราเมงที่อยู่ใจกลางเมืองที่ราคาย่อมเยาเริ่มต้นเพียง 59 บาทเท่านั้น อร่อยแบบญี่ปุ่นแต่กินได้ทุกวันเลย ที่นี่นะคะจะเป็นราเมงเส้นสดคราฟต์แท้ทำเส้นสดใหม่ทุกวันเลย
คือเราสั่งมาเยอะมาก หลากหลายน่าทานจนเลือกกินอะไรก่อนไม่ถูกเลย
ชามแรกที่เราทานนะคะ จะเป็นราเมงหมูสับซุปโชยุ คือเส้นนุ่มอร่อยจนพอดี น้ำซุปก็กลมกล่อมไม่เค็มจนเกินไป คือลงตัวมาก
ฟินสุดๆเลยอะ
ตามด้วยซาบะ burn ไฟกินกับกิมจิ บอกเลยว่าอูมามิ ใครที่ชอบทานเผ็ดๆ เราแนะนำชามนี้เลย ราเมงคลุกหอยลายพริกเผา คืออร่อยเข้ากันลงตัวเผ็ดกำลังพอดี เราชอบชามนี้ที่สุดเลยอะหอยลายเขาก็ให้มาเป็นตัวตัวๆใครที่ชอบทานเผ็ดนะ
หอย
แนะนำชามนี้เลยให้แฟนเรามากินข้าวแกงกะหรี่หมูทอดทงคัตสึกับเกี๊ยวซ่าขาหมูดู
อ่ะเรา
แอบกระซิบว่าสองอย่างนี้เป็นของชอบเขานะไม่ต้องพูดบรรยายอะไรมากมาย
ก็คง
ดูก็รู้ว่าแฟนเราติดใจชอบแค่ไหน โดยเฉพาะเกี๊ยวซ่าคือกินหมดเกลี้ยง
แล้วที่เมนโดะนะคะเขาก็ยังมีเมนูพิเศษคามินาเบะซุปแซลมอนหม้อไฟกระดาษที่หากินยากมาก แต่ที่เมนโดะเขามีพร้อมเสิร์ฟ
ร้านอาหารญี่ปุ่นที่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นและราคาดีขนาดนี้จะพลาดได้ไงทุกคนอ้วนอย่างเรากินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวาน
วิถีเด็ก
ตบท้ายด้วยพานาคอตต้าส้มยูสุสตรอเบอรี่และบลูเบอรี่มาแนะนำต้องสั่งเลยอันละ
ใคร
39 บาทเองอะ
เมนโดะเขามีถึง 3 สาขาเลยนะคะ ส่วนสาขาที่เรามาจะอยู่กาดกลางเวียงใจกลางเมืองเลย มาง่ายที่จอดรถสะดวก ไปตามกันโลด